เปิดภาพหลังพ้นจากเรือนจำ แม่ตั๊กใส่แมส ตัดผมสั้น ส่วนป๋าเบียร์ไปชมภาพกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่ดูแลคุณผู้ชมกับรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ จากกรณีที่มีผู้เสียหายจำนวนมากค่ะร้องเรียนว่าได้มีการซื้อทองผ่านออนไลน์จากร้านทองของแม่ตั๊กกรกนก และป๋าเบียร์การพล ปรากฏว่าพอนำทองที่ซื้อจากร้านแม่ตั๊กไปขายร้านอื่น ก็ไม่มีร้านรับซื้อ เพราะทองไม่มียี่ห้อ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์และไม่มีใบรับรอง เป็นที่มาของตำรวจเข้าจับกุมแม่ตั๊กกรกนกและป๋าเบียร์การพล ในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ร่วมกันโฆษณาโดยใช้ข้อความที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค ร่วมกันเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในคุณภาพปริมาณ สาระสำคัญประการอื่น อันเกี่ยวกับสินค้าบริการอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด และศาลอาญาไม่ให้ประกันตัว เนื่องจากความเสียหายเป็นวงกว้าง เกรงผู้ต้องหาจะหลบหนีและเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานกระทบต่อการแสวงหาข้อเท็จจริงในคดีหน้าล่าสุดศาลอนุญาตให้ประกันตัว วางหลักประกันเป็นเงิน 2 ล้านบาท ให้ติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หนังสือเดินทางประเทศที่ยังไม่หมดอายุมาวางศาลห้ามจำเลยที่ 2 ถึง 3 เดินทางออกนอกประเทศ ล่าสุด 19:20 น.ทัณฑสถานหญิงกลาง แม่ตั๊กค่ะได้ขึ้นรถพาสีดำมาจากทัณฑสถานหญิงกลาง ก่อนที่จะลดกระจกทักทายสื่อมวลชน พร้อมกับบอกว่าขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคน ขอบคุณศาลที่เมตตาครอบครัวของเรา ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ ขณะที่นักข่าวพยายามถามว่าจากนี้จะกลับไปขายทองต่อหรือไม่ แม่ตั๊กไม่ได้ตอบคำถาม ด้านป๋าเบียร์ถูกปล่อยตัวจากเรือนจำเช่นกัน โดยเมื่อเวลา 21 นาฬิกาป๋าเบียร์บอกว่าขอบคุณศาลที่เมตตาและบอกว่าคิดถึงลูกที่สุดในโลก